เพื่อความสะอาด รสชาติกาแฟที่สดใหม่ และยืดอายุการใช้งานของตัวเครื่อง Breville เลยให้ระบบการทำความสะอาดอัตโนมัติมาค่ะ โดยเรียกว่าระบบ Clean Cycle คือตัวเครื่องนะคะ เพียงแค่เรากด หลังจากนั้นรอค่ะ เขาจะทำความสะอาดหัวกรุ๊ปโดยอัตโนมัติเลยค่ะ อย่างแรกเลย ต้องใช้ Basket Single Shot ค่ะ แล้วก็ยาง Cleaning Disc ที่ Breville ให้มานะคะ สองชิ้นนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะเราก็สามารถเปลี่ยนบาสเกตได้เลยค่ะ สังเกตนะคะใช้ขอบด้านข้างนะคะของบาสเกตในการแงะขึ้นมาค่ะ ง่ายมากเลยนะคะ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นบาสเกตซิงเกิลค่ะ ส่วนตัวบาสเกตที่เราใช้งานนะคะ สามารถนำไปแช่ผงทำความสะอาดหรือว่าผง KOFEX ได้ค่ะ ใส่เข้าไปได้เลยนะคะ ตบเข้าไปหนึ่งครั้งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ยาง cleaning disc ค่ะ แบบนี้นะคะ กดเข้าไป ผงทำความสะอาด KOFEX สำหรับล้างพวกคราบแน่นฝังลึกต่างๆ คราบกาแฟนะคะ หรือพวกคราบตะกันค่ะ ใส่ไปได้เลยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ใส่เข้าไปด้านในหัวกรุ๊ปเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมเติมน้ำให้เต็มเครื่องก่อนการทำความสะอาดทุกครั้งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เข้าไปที่ด้านขวามือด้านบนสำหรับปุ่มตั้งค่าค่ะ เลือกที่โหมด หรือว่าเลือกที่ฟังก์ชัน Clean Cycle นะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ เครื่องจะแจ้งเตือนอีกครั้งนะคะ เพื่อให้เราใส่ตามขั้นตอนค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็กดต่อไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นจะมีปุ่มให้เรากด Start นะคะ โดยการทำความสะอาดเครื่องทั้งหมดนะคะ เครื่องจะทำความสะอาดอัตโนมัติโดยใช้เวลา หกจุดห้า นาทีค่ะ กดได้เลยนะคะ รอประมาณ หก นาทีนะคะ เครื่องก็จะ standby สามารถใช้ได้เลยค่ะ แล้วกดกากบาทออกไปเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ถอดด้ามชงออกมาค่ะ แต่เมื่อเราดึงออกมานะคะ จะเห็นนะคะว่าผงกาแฟต่างๆ ที่ติดอยู่ตรงหัวกรุ๊ปนะคะ ออกมาหมดเลยค่ะ ดูที่ถาดรองน้ำนะคะ เราจะเห็นว่าในการทำความสะอาดเครื่องจะปล่อยเศษผงกาแฟหรือว่าน้ำที่ทำความสะอาดลงมาตรงนี้ค่ะ